มิลินทปัญหา กันที่สอง มิลินทปัญหากัน บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2546
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้เป็นวันอังคารที่ 4 ของเดือนเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นรายการมิลินทปัญหา ที่ได้ว่ามาตามลำดับ ระยะนี้ ก็ ว่าเกี่ยวกับ ลักษณะของสภาวะธรรม ที่ นับเนื่องเข้าในอินทรีย์ห้า นะซึ่งเป็นหมวดธรรมที่ ท่านกล่าวไว้ก่อนว่า เป็นไปเพื่อการตัดปฏิสนธิ คือคนเราจะไม่มีปฏิสนธิ นะ ความเกิดในภพใหม่ ก็เกี่ยวกับว่า มีโยนิโสมนสิการมีปัญญา มี ธรรมอย่างอื่นๆศีลศรัทธาอินทรีย์อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็มีการ มาถามมาตอบ เกี่ยวกับธรรมที่เป็นเหตุให้ไม่ปฏิสนธิกันต่อไปอีกว่ามาถึงหมวดอินทรีย์ นะครับ ก็มีการถามถึงศรัทธาว่าเป็นไฉน วิริยะเป็นต้นเป็นไฉน ธรรมพวกนี้ ธรรมห้าอย่างเหล่านี้มีศรัทธาเป็นต้น นะ ท่านเรียกว่าอินทรีย์นะครับ เพราะเหตุไรจึงเรียกว่าอินทรีย์ คุณ นุว่าคุณอย่าเพิ่งตอบให้คุณพิสมัยตอบก่อน เพราะอะไรถึงเรียกว่าอินทรีย์ครับ ทำไมถึงเรียกว่าอินทรีย์ศรัทธาเป็นต้นนะ เพราะว่าชื่อล้วนแต่มีความหมาย นะครับไม่ใช่นึกจะตั้งชื่อก็ตั้งเข้าไป แต่เรียกว่าอินทรีย์ก็มีความหมายเรียกว่าพละก็มีความหมาย เลยพลิกกลับไปหาหน้าต้นๆกันสรุป <laughs> เป็นใหญ่อินทรีย์ไม่เป็นใหญ่ ศรัทธาเป็นใหญ่ยังไง ก็ยังธรรมที่เกิดร่วมกันกับตน จิตเจตสิกที่เกิดร่วมกันกับตนให้เลื่อมใสตามตน อย่างนั้น เพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าอินทรีย์ ถ้าตนอ่อนธรรมเหล่านั้นก็พลอยอ่อนตาม ถ้าตนเข้มแข็งธรรมเหล่านั้นก็เข้มแข็งตาม นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าอินทรีย์ นะอินทรีย์นี่แหละ อบรม มีกำลังยิ่งยิ่งขึ้นไปจนเอาชนะ ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ของตนได้ นะครับเช่นว่าศรัทธาเข้มแข็งขึ้นมา เอาชนะความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาได้ อย่างนี้เป็นต้นก็ถึงฐานะเป็นพละไป นะครับ ตอนนี้กำลังว่าตามลำดับอินทรีย์ มาถึงสติ นะครับ หน้า103ปัญหาที่13สติลักษณะปัญหา ปัญหาถามถึงลักษณะของสติ พระราชาตรัสถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนสติมีอะไรเป็นลักษณะ คือลักษณะของสตินั้นเป็นไฉนนั่นเอง พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรสติมีความไม่เลอะเลือน ไม่สับสนนั่นเองเป็นลักษณะ และมีความเข้าไปถือเอาเป็นลักษณะ นะปรากฏว่ามีลักษณะเป็นสงอย่างนี้นะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าสติชื่อว่ามีความไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะอย่างไร นะเพราะว่าพูดก็พูดได้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ก็ควรจะอธิบายให้เข้าใจ นะครับ ว่าลักษณะที่ไม่เลอะเลือนของสตินั้นมันเป็นยังไง พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตร สติเมื่อเกิดขึ้นย่อมไม่เลอะเลือน ไม่เลอะเลือนก็คือไม่สับสนนั่นเอง ซึ่งธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศล ธรรมที่มีโทษธรรมที่ไม่มีโทษ ธรรมที่เลวธรรมที่ประณีตธรรมที่ดำ ธรรมที่ขาวธรรมที่เหมาะสมธรรมที่ไม่เหมาะสม นะขอให้ทราบว่า คำว่าธรรมที่มีโทษก็คือที่เป็นอกุศลนั่นเองนะครับ ธรรมที่ไม่มีโทษก็คือเป็นกุศลนั่นแหละ ธรรมที่เลวก็เป็นอกุศลธรรมที่ประณีตก็คือเป็นกุศล ธรรมที่ดำก็คือเป็นอกุศลธรรมที่ขาวก็คือ ธรรมที่เป็น กุศล ธรรมที่เหมาะสมก็คือธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่ไม่เหมาะสมก็คือ ธรรมที่เป็นอกุศล ย่อมไม่เลอะเลือนธรรมทั้งหลายว่านี้คือสติปัฏฐานสี่ นี่คือสัมมัปปธานสี่นี่คืออิทธิบาทสี่นี่คืออินทรีย์ห้านี่คือพละห้านี่คือโพชฌงค์เจ็ดนี่คือพระอริยมรรคมีองค์แปด พูดง่ายๆว่าไม่เหมาะไม่สับสนหมวดธรรม นะครับที่เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ที่ท่านเรียกว่าโพธิปักขิยธรรม นะ รู้ทีเดียวว่าสติปัฏฐานเป็นอย่างนี้ นะถ้าเป็นสัมมัปปธานและก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สัมมัปปธานก็คือสัมมาวายามะนั่นเอง นะที่เป็นไปในกิจสี่เกี่ยวกับการ ละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว นะแล้วก็ อะไรป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น นะครับ ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นทำกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งอยู่ได้ไม่หลงลืม เอ๊ะว่าไปแล้วนะอธิบายไปแล้วหมดธรรมเหล่านี้ นะครับในปัญหาต้นๆนะ เอาความหมายของชื่อก็พอ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ นะครับบาท ทำอันเป็นบาทแห่งความสำเร็จ นะครับคือเป็นองค์ประกอบแห่งความสำเร็จอิทธิในที่นี้คือความสำเร็จนะครับ เรียกว่าอิทธิบาท มีฉันทะเป็นต้นนะครับ นี่คืออินทรีย์ห้าก็มีศรัทธาเป็นต้นนั่นแหละ นี่คือพละห้าก็มีศรัทธาเป็นต้น นี่คือโพชฌงค์เจ็ดองค์แห่ง การตรัสรู้ อยากจะถามสักนิด นะหมวดธรรมตอนต้นๆนะไม่พอ ต่อการจะให้เราตรัสรู้หรือที่จะต้องมีองค์ เจ็ดที่เรียกว่าโพชฌงค์อีกเพื่อตอบอีก เราเจริญแต่สติปัฏฐานอย่างเดียว เราจะบรรลุมรรคผลได้ไหม ถามจริงๆ ฉันไม่สนใจว่าหมวดธรรมมีอะไรกันบ้างตั้งหน้าตั้งตาแต่จะเจริญสติปัฏฐาน บรรลุมรรคผลได้ไหม ทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่ได้เลย โอ้ถ้างั้นก็ต้องเปิดตำรา ใครจะปฏิบัติต้องเปิดตำราและมาเทียบแล้วตอนนี้
ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำธรรมะพวกนี้ให้เกิดเรา
แล้ว ทำเหตุคืออะไร
ทำเหตุคือเจริญสติปัฏฐาน
นั่นถูกแล้วเจริญสติปัฏฐานเรื่อยๆ ธรรมเหล่านี้ย่อมปรากฏเอง ฮะ มันเป็นผลจากการเจริญสติปัฏฐานทั้งสิ้น นะ บางทีก็ตรัสรวบรัดนะครับ เช่นว่า สติปัฏฐานสี่ที่ภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อม ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เต็มให้บริบูรณ์ แสดงว่าโพชฌงค์เจ็ดนั้นมาจากการเจริญสติปัฏฐาน นะครับอีกสูตรหนึ่งบอกว่า สติปัฏฐานสี่ที่ภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังอินทรียสังวรให้เต็มให้บริบูรณ์อย่างนี้ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่าอะไรอะไรประชุมกันอยู่ที่สติปัฏฐานสี่นะครับ เราเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเดียวเท่านั้นนะ ทำพวกนั้นมาเองตามลำดับนะครับ ไอตอนมาเองตามลำดับถ้าหากว่าเราเรียนปริยัติฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็จะสอบสวนได้ ว่าเวลานี้ ทำพวกนี้เนี่ย นะเป็นอินทรีย์ นะ อินทรีย์ของเราเนี่ยแก่กล้าหรืออ่อนประการใด ถ้าอ่อนก็ต้องปรับปรุงให้แก่กล้าขึ้นมานะครับ พอแก่กล้าไปนานๆเข้มแข็งเอาชนะ ทำอันเป็นปฏิปักษ์ของตนได้เวลานั้นก็ใช้ได้ถึงความภละ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอจะบรรลุพระอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8หรือว่าจะกระทำพระนิพพานให้แจ้งพูดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับแต่ก็ไม่แจ้งสักทีไม่แทงตลอดอริยมรรคสักทีมันต้องมีอะไรบกพร่อง ข่าวนั้นต้องมาพิจารณาโพชฌงค์ พิจารณา ทำเจ็ดอย่าง นะพบว่าอะไรบกพร่องก็จะได้ปรับปรุง เพื่อให้เต็มให้บริบูรณ์หายบกพร่องไป นะครับเพราะฉะนั้นการแสดงโพชฌงค์เจ็ดก็เพื่อประโยชน์แก่การปรับปรุงธรรม ที่มีการบรรลุอริยมรรคมีองค์8เป็นผล เป็นอานิสงส์ติดตามมานะครับ
อาจารย์พูดอย่างนี้หมายถึงว่าถ้าเราเจริญสติปัฏฐานไปเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีความรู้ในโพชฌงค์ด้วย
โอ้ มันไม่ถึงอย่างนั้นนะแต่ว่า เราต้องมาปรับปรุงหมวดทำอะไรสักอย่าง นะ ซึ่งถ้าหากว่าปรับปรุง กล่าวคือทำให้เต็มให้บริบูรณ์หายบกพร่องแล้วก็จะ บรรลุอริยมรรค หมวดธรรมที่จะต้องปรับปรุงนั่นแหละ ในภาคปริยัติเรียกว่าโพชฌงค์ ดังนั้นเอง ตัวพระโยคาวจรอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอันนี้ก็เรียกว่าโพชฌงค์ แต่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมก่อนนี่ครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ปล่อยเข้าป่าปฏิบัติไป นะก็จะทรงแสดงว่าอย่างนี้ก็เรียกว่าโพชฌงค์อย่างนี้ก็เรียกว่าพละให้พระภิกษุทั้งหลายได้สดับตรับฟัง นะ
ยุคนั้นพระพุทธเจ้าท่านทรงยังมีพระชนชีพอยู่แต่ยุคนี้ถ้าไม่มีแล้วจะเป็นยังไง
ครับ ก็ต้องมีคนที่เป็นพระอริยะ ที่เข้าใจ คือก่อนที่จะสอนใครนะครับ ท่านที่เป็นพระอริยะท่านก็ต้องเรียนปริยัติก่อน ก่อนที่ท่านปฏิบัติสำเร็จเป็นพระอริยะท่านก็เรียน ไม่เรียนปฏิบัติได้ถูกต้องสำเร็จมรรคผลเลยก็แสดงว่าตัวเองก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ไม่ต้องฟังใคร <laughs> ต้องฟังก่อนเรียนกันก่อนทั้งนั้นนะครับส่วนมากน้อยประการใดนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดหมวดธรรมอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องของพระโยคาวจรที่ ไม่ใช่อุคติตัญญูบุคคล ถ้าเป็นอุคติตัญญูบุคคลไม่จำต้องจำแนกหมวดอะไรทั้งนั้น นะเพื่อหัวข้อธรรมแสดงไปบรรลุได้ทันที นะครับ อย่างนี้วิปัญจิตัญญูคือแจกแจงหมวดธรรมเสียก่อน ว่าอย่างนี้เรียกสติปัฏฐานอย่างนี้เรียกว่าธรรมปัฏฐานอย่างนี้เป็นต้นถ้าเหล่านั้นจึงจะปฏิบัติ ตามได้ ปรับปรุงธรรมของท่านให้เต็มให้บริบูรณ์ได้จนสำเร็จประโยชน์นะครับ นี่คือสมถะนี่คือวิปัสสนา สมถะ กับวิปัสสนามักพูดเป็นคู่คู่กันไปเสมอ สมถะเป็นไฉนวิปัสสนาเป็นไฉน คุณพิมพ์ลักษณ์พอจะตอบได้ไหม สมถะ
สมถะน่าจะเป็น
เป็นอะไรนะ
การทำจิตให้เป็นหนึ่งเดียวไม่มี
ทำจิตให้เป็นหนึ่งเดียวนี่เขาเรียกอะไร นะ แหมก็สิ้นเรื่องสิ้นราวไปผมมาเจริญสมาธิ <laughs> แล้วก็วิปัสสนาล่ะครับเป็นยังไง
วิปัสสนาน่าจะเป็นการมาพิจารณา ธรรมะใน
เจริญปัญญา นะที่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่การเห็นความจริงของสภาวะธรรม ว่า เห็นความจริงว่า อะไรนะ นั่น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ นี่คือวิชชา นี่คือวิมุตตินะวิชชาก็ ผลญาณวิมุตติในที่นี้ก็คือพระนิพพาน พูดง่ายๆว่าคนมีสติจริงๆนะครับจะไม่สับสน ขอให้ทราบว่า ในที่นี้พระองค์ทรง พระเถระ เฉลยปัญหาประสงค์เอาสติที่เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน นะเพราะว่า สติ ที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานก็มี เยอะแยะมากมายถ้าหากว่ามัวพูดถึงสติเหล่านั้น นะมันก็จะเป็นไปเพื่อความฟั่นเฟือ นะครับ ต้องควรจะพูดถึงสติ ที่ ประสงค์หรือน่าต้องการ นะเพื่อให้ความมันกระชับ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อในพระนิพพานแต่เราต้องมีสตินะครับ ต้อง นะ เอาว่าเวลา คุณเยาวภาทำงานนะสติอยู่ที่ตรงไหน
ที่ไหนวะคะ
นะ
ที่ไหนวะคะ
นี่ไงคุณเยาวภาคุณดำ เพื่ออะไร เยาวภา อะไรกัน เร็วเอาคุณเยาวภา
อาจารย์ถามว่า
เวลาทำงานนั่นน่ะสติอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างเรื่องอะไรกันบ้าง นะถึงได้บอกว่าชีวิตประจำวันก็ต้องมีสติ สติเรื่องอะไร
ถ้าเราทำงานเราก็ต้องมีสติ เรื่องงานนะคะ ก็
ก็สำรวมระมัดระวังอย่าให้การงานของเราบกพร่องนั่นแหละ นะครับ สติเกิดขึ้นเป็นเหตุให้เรามีความระมัดระวังรอบคอบ นะไอ้ความระมัดระวังรอบคอบที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นเครื่องแสดงว่าเวลานั้นจิตใจของเราประกอบด้วยสติ จะข้ามถนนจะขึ้นรถลงเรือ นะครับ ก็ต้องมีสติ หมายความว่าไม่ปล่อยใจนึกไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จำปรารถนาในโอกาสทั้งปวง เพื่อถามเรื่องสติสักนิดนะ มีคนเข้ามาชมเชยอีกคนหนึ่งนะครับ ว่าคนนี้แหม สไตล์มีสติดีจังเลย นะถามว่าดียังไงโอ้แกจำได้หมดเลย นะ ใครเป็นใครไม่หลงเลยคนที่มาเยี่ยม นะว่าเป็นใครคนที่มาเยี่ยมและลาเพิ่งลา ไปนะเป็นใคร นะขนาดเขามีลูกกี่คนอะไรก็ไม่หลง นะก็ทำงานทำการอะไรก็ไม่หลง อย่างนี้เรียกว่ามีสติดีใช่ไหม ไม่ใช่เลยครับ มัน สัญญาก็ได้แค่นี้ เป็นคนมีสัญญามั่นคงก็ได้ นะ เพราะปรากฏว่าแม้อกุศลจิต นะครับ ก็สามารถนึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้จำคนนั้นคนนี้ได้ สัญญาในอกุศลก็จำได้นะ แต่ว่าสติไม่มีชาติเป็นอกุศลเลย นะครับมีอยู่คนนึงจำแม่น นะตอนแกตายก็สั่งลูกสั่งหลานว่าคุณนายพันนีนะติดเงินแก30,000ตามทวงให้ได้ นะ แล้วก็อะไรนะไอ้ลูกชายคนโตแกในใครๆอย่าให้เหยียบบ้านแกนะ ถ้าหากมันไม่ยอมเลิกกับเมียมันอะไรต่ออะไร นะนึกได้ไปหมดเลยนั่นไอ้นี่รอบคอบวางแผนไว้หมด นะสั่งเสียกันอุตรุดเลย กลัวว่าจะไป ลูกหลานอะไรนะจะไปเสียเปรียบคน นะแม่แกวางแผนไว้รอบคอบเลยนะครับ ถ้าภาษาชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเขาก็เรียกว่าคนพก นะครับแสดงความพกมาใกล้จะตายอย่างนั้นมีสติดีไหมเนี่ย เนี่ยสัญญาเท่านั้นแหละนะครับ สติมีการรักษาไว้เป็นผลปรากฏนะคือรักษาจิตไว้จากบาปจากอกุศล จากนิวรณ์เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย เพราะลักษณะที่ไม่เลอะเลือนนั้นพระโยคาวจรจึงเสพแต่ธรรมที่ควรเสพ เพราะมีสติและระลึกได้อยู่เสมอไม่สับสน นะครับแยกแยะได้ว่าอันนี้ควรเสพ หรือควรเจริญนะครับ ก็จะเสพหรือเจริญธรรมที่ควรเสพธรรมที่ควรเจริญเท่านั้น ไม่เสพธรรมที่ควรเสพไม่เจริญธรรมที่ ไม่ควรเจริญนั่นเองนะครับ คบแต่ธรรมที่ควรคบไม่คบธรรมที่ไม่ควรคบขอถวายพระพรสติชื่อว่ามีความไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะ อย่างนี้เลยนะ พระเจ้ามิลินขอท่านจงกระทำอุปมาพระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตร เปรียบเหมือนว่าขุนคลังของพระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมไม่เลอะเลือนคือไม่สับสนย่อมกราบทูลพระเจ้าจักรพรรดิ ให้ทรงระลึกถึงพระราชอิสริยยศในเวลาเย็นในเวลาเช้า ว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นสมมุติเทพ พระราชาเขาก็เรียกว่าเทพเหมือนกันนะแต่เป็นสมมุติเทพนะ พระองค์ทรงมีช้างอยู่เท่านี้มีม้าอยู่เท่านี้มีรถอยู่เท่านี้มีคนเดินเท้าอยู่เท่านี้ พูดถึงกำลังกองทัพที่เรานะครับ มีเงินอยู่เท่านี้มีทองอยู่เท่านี้มีสิ่งของของพระองค์อยู่เท่านี้ ดังนี้ ย่อมไม่เลอะเลือนพระราชทรัพย์ฉันใดคือไม่สับสนไม่ ไม่หลงลืม ขอถวายพระพรสติเมื่อเกิดขึ้น ย่อมไม่เลอะเลือนคือไม่สับสนซึ่งธรรมที่เป็นกุศล ธรรมที่เป็นอกุศล นะไม่เลอะเลือนนั่นก็คือธรรมที่เป็นกุศลก็คือว่านี่นะกุศล เวลากุศลเกิดขึ้น นะ นี่นะอกุศลในเวลาที่อกุศลเกิดขึ้นหรือปรารภธรรมที่เป็นอกุศล ตอนที่คนเขาโกรธนะครับเขาโกรธแล้วก็ เปล่งวาจาออกมาว่าฉันโกรธแล้วนะ เขาสับสนหรือเปล่า ก็ไม่เห็นว่าสับสนอะไรนี่ครับโกรธจริง นะ ไม่มีหรอกใครโกรธแล้วก็บอกว่านี่ฉันโลภแล้วนะไม่มี นะแสดงก็มีสติใช่ไหม ระลึกได้ ว่านี่อกุศล
แสดงว่าเขาโกรธนั่นแหละ
ก็อย่างนั้นนะที่เขาโกรธไงเขาไม่สับสนว่าเป็นโลภเป็นความโลภเป็นความหลงเป็นนี่มันโกรธ นะ
เป็นธรรม
เป็นอะไร
ใช่เป็นธรรมชาติของธรรมอันนั้นอยู่แล้ว
ไหนเป็นยังไง
ย่อมรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่
เวลาโกรธจะรู้ได้ไง
ไม่ตรงกันนี่เลยนะ ไม่เลอะเลือนธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลเวลานี้ความโกรธเกิดขึ้นความโกรธเป็นกุศลหรืออกุศล นะเขาก็ยอมรับว่าเขาโกรธนะ
แสดงว่ามีความแตกต่างกันคือที่สติที่อาจารย์พูด
เยอะนะนี่แสดงว่าหลงไอ้คำที่ผมชักพาไป ไอ้ที่ คุณพิมพ์ลักษณ์รู้ว่าเป็นอกุศลเนี่ยคุณเรียน นะคนที่เขาโกรธนะฉันโกรธนะเขารู้ไหมว่าความโกรธนี่เป็นอกุศล ไม่ทราบหรอก ไม่ทราบหรอก นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่สตินะครับ และถ้าหากว่ารู้เป็นอกุศลนะ เป็นสติไหม แต่ว่าต้องเป็นธรรมนะธรรมะนี้เป็นอกุศลนะไม่ใช่เรา นะครับเพราะเรามันไม่มี นะ พอใครมาเตือนว่าอย่างนี้ตัวเองก็รับนะอย่าโกรธก็เลยมันอกุศลนะจิตมันไม่ดีหรอกอกุศลก็อกุศลสิวะเป็นงั้นไป ทั้งที่รู้นะ คือจะโต้ตอบใครคนนั้นให้ได้อยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้น มันต้องหยุดอยู่โดยการเห็นว่ามันเป็นธรรมะเป็นสภาวะธรรม ที่เป็นอกุศล นะครับ ธรรมที่มีโทษธรรมที่ไม่มีโทษธรรมที่เลวธรรมที่ประณีตธรรมที่ดำธรรมที่ขาวธรรมที่เหมาะสมธรรมที่ไม่เหมาะสม ย่อมไม่เลอะเลือนว่านี้คือสติปัฏฐานสี่นี้คือธรรมปัฏฐานสี่ นี้คืออิทธิบาทสี่นี้คืออินทรีย์ห้านี้คือพละห้านี้คือโพชฌงค์เจ็ด นี่คือพระอริยมรรคมีองค์แปดนี่คือสมถะนี่คือวิปัสสนานี่คือวิชชานี่คือวิมุตติดังนี้นะ เพราะลักษณะที่ไม่เลอะเลือนนั้นพระโยคาวจรจึงเสพแต่ธรรมที่ควรเสพ ไม่เสพธรรมที่ไม่ควรเสพคบแต่ธรรมที่ควรคบไม่คบธรรมที่ไม่ควรคบฉะนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรสติชื่อว่ามีความไม่เลอะเลือนเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะมีอุปมาเหมือนขุนคลังของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งเลอะเลือนไม่ได้เพราะว่าจะต้องรายงานทูลรายงานให้พระเจ้าจักรพรรดิทรงทราบอยู่ตลอดเวลา นะข้อนี้ฉันใดสตินะครับ จะ เป็นเหมือนธรรมที่คอย นะรายงานระลึกได้รายงานให้เราทราบอยู่ตลอดเวลาว่าเวลานี้อกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วนะ เวลานี้อกุศลจิตดับไปแล้วกุศลจิตนั่นเดียวเกิดขึ้น นะเวลานี้ นะ อกุศลธรรมคือโทสะเกิดขึ้นเวลานี้อกุศลธรรมคือโลภะคือโมหะเกิดขึ้น นะเวลานี้เมตตา กุศลธรรมคือเมตตาเกิดขึ้นในเวลานี้กุศลธรรมคือกรุณาเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าจิตใจจะประกอบได้สติแล้วจะเป็นอย่างนี้ สติอย่างนี้จะเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ นะครับเพราะว่าเข้าถึงตัวจริงของสภาวะธรรม นะครับไม่ใช่สักแต่ว่าระมัดระวังรอบคอบให้การงานไม่บกพร่องเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสติอย่างที่ท่านว่าเนี่ยเป็นของเกิดยาก นะครับวันๆแล้วเราไม่ค่อยจะมีสติแบบนี้ อย่างดีก็มีแต่สติที่ เป็นความระมัดระวังในการงาน นะ ใน การทำกิจการต่างๆของเราเท่านั้น นะครับ เอาละอย่างคุณพิสมัยเนี่ยวันๆรู้มั่งไหมว่า นะนี่ โทสะ อกุศลธรรมคือโทสะกำลังเกิด ตอนนี้อกุศลธรรมคือโทสะนั้นดับไปแล้วหมดไปแล้ว นะเกิดกุศลธรรมคือเมตตาขึ้นมาแทนอะไรมันเยอะนะครับ เป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดาเป็นอย่างนี้กันทุกคนแหละ นะครับและเราจะทำยังไงให้รู้ และลึกรู้อยู่ของจริงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ทำไง ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาเนี่ย มีแต่รู้บทบาทของสติชื่อของสตินะซึ่งสงเคราะห์ก็เป็นบัญญัติโวหารภาษา ยังไม่เข้าถึงความจริง แต่ว่าการเรียนนั่นแหละเป็นเหตุให้เข้าถึงตัวจริงได้ พอเรารู้ว่าสติมีลักษณะเป็นอย่างนี้แล้ว เรารู้ที่เราจะเรียนไม่ใช่แค่นี้นี่นะอุบายเจริญสติเราก็เรียนต่อไปอีกไงนะครับ แล้วจะทำยังไงจะรู้ได้นะครับ คลุกคลีปะปนกับผู้คน นะติดต่อเรื่องงานเรื่องการเรื่องนั้นอยู่ไม่มีทางที่จะรู้นี้ นะครับ ต้องโน้นไปคนยุต้องอยู่คนเดียว ยืนคนเดียวนั่งคนเดียวนอนคนเดียวรับประทานแต่ คนเดียวนะครับ อย่างนี้เป็นต้นที่เขาเรียกว่าอยู่วิเวก นะถึงจะมีโอกาสเจริญสติชั้นสูงเช่นนี้ได้
การคะอย่างเวลาเราไปเข้ากรรมฐานเราเรียกว่าเราเจริญสติปัฏฐานนะคะแล้วถ้าในชีวิตประจำวันที่เราถ้าเราระลึกรู้
ในชีวิตประจำวัน
บอกว่าอันนี้ มันเกิดโทสะกับตัวเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นสติปัฏฐาน
อ๋อสติปัฏฐานต้องทำติดต่อ นะรู้กันมาแวบสองแวบมันยังไม่ใช่สติปัฏฐานอะไร นะครับ ต้องเจริญติดต่อเพราะเป็นปาริหาริยกรรมฐาน ไม่ใช่สัพพัตตกกรรมฐานอย่างเมตตาเป็นต้นนะครับ พูดง่ายๆว่าต้องบริหารกันอย่างจริงๆจังๆสละเวลาเพื่อการนี้โดยพิเศษ นะการเจริญสติปัฏฐานเห็นไหมครับ สติปัฏฐานพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ เป็นพระสูตรเรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตร เอกายโนอายังภิกขเวมัคโคดูกระภิกษุทั้งหลาย